แห้งเราก็ทอดเสร็จแล้วนี่ค่ะปลาทูทอดค่ะ เหลืออยู่สามตัวตำตำสี่ตัวนะคะทุกคน นี่ แกะตำแล้วตำใส่ หอมใส่ปลาร้าผงชูรสพริกป่นค่ะตำเสร็จแล้วให้หอม นี่เขาเรียกตำปลาทูตำแห้งๆนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะตำมือเดียวค่ะ จับกล้องด้วยให้เพื่อนๆดูค่ะทุกคนเขาเรียกตำปลาทูตำแห้งๆค่ะ นี่ตำเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะตำเสร็จแล้วเขาเรียกตำปลาทูตำปลาทูตำป่นตำแห้งๆค่ะทุกคน ตักใส่ถ้วยเลย นี่ถ้วยเราก็เตรียมไว้แล้วตำป่นตำแห้งๆค่ะทุกคนหรือว่าเป็นน้ำพริกแห้งนะคะทุกคนน้ำพริกปลาทูค่ะทำง่ายๆค่ะทุกคน ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสแค่นี้ก็เป็นตำป่นปลาแล้วค่ะทุกคน หรือว่าตำน้ำพริกปลาเนาะค่ะเนาะอ่าชอบละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่เราค่ะทุกคนนี่ มีก้างค่ะ เอาออกเลยนี่ค่ะ อาหารเราอาหารพร้อมเสิร์ฟข้าวเราก็สุกหรือยังดูกันเลยค่ะทุกคนโอ้โหข้าวเหนียวหอมๆนึ่งใหม่ๆเลยค่ะบินกับน้ำพริก หรือว่าตำปลาทูแห้งๆแซ่บๆจ้าทุกคนไปสายข้าวกันเลยจ้ามาค่ะทุกคนเพิ่งกี้พาเบิ่งข้าวข้าวก็ได้สุกแล้วแนวกินยายนางก็เฮ็ดแล้วแหละค่ะนี่ทุกคนทอดเนื้อแห้งทอดปลาทูตำปลาทูตำป่นแบบแห้งๆค่ะผักกับผักแก้มถั่วพูมะเขืออันนี้ยายนางมักหลายผักกันจองน้อยหรือว่าผักพายน้อยค่ะทุกคนเอิ้นผักพายเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปช่วยข้าวกันเลยค่ะมาค่ะทุกคนช่วยข้าวเลยค่ะก่อนสิช่วยข้าวเฮาเอาน้ำใส่กระโบมเฮาจังซี่ล่ะค่ะทุกคนยายนางช่วยข้าวใส่กระโบมเด้อกระโบมแต่กี้แต่เก่าค่ะแต่พ่อแต่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นี่ข้าวยายนางอุ้ยข้าวเหนียวหอมห่วยๆเลยพูดอะอุ้ยข้าวยายนางเหนียวหอมค่ะทุกคนอ่าเขาเอิ้นทรายข้าวค่ะทรายข้าวให้เย็นมันจะได้บ่ซืดเนาะค่ะเนาะสิได้บ่ซืดสิได้บ่เปียกบ่เป็นน้ำค่ะทุกคนข้าวก็สิเหนียวหอมค่ะทุกคนอ่าเป่านี่เป่าให้เป็นลมให้มีลมค่ะทุกคนให้ข้าวเย็นไวนี่ข้าวยายนางอุ้ยร้อนค่ะ ข้าวยายนางส่วยแล้วแล้วไปค่ะทุกคน ไปกินกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เฮ็ดแล้วแล้วก็มากินกันเลยค่ะรออะไร นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆที่เฮาส่วยบางอย่างนี่มามากินกันเลย
ได้หยังกินได้นะ
บ่าวญ้อมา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 กินข่อยตำปลาทูตำแบบแห้งๆมื้อนี้กับทอดเนื้อแห้ง
บ่ เอาผักพายมาเจ้าเฮ็ดอยู่บ่
อุ้ยผู้น่ะผักพายงามๆทุกคน
โอ้เจ้าไปแล้วมันบ่
บ่าวญ้อเอามาเอามาแล้วข่อยล้างเลยเรียบร้อยผักพายงามๆค่ะทุกคนค่ะ
ว้าคือเป็นตาเสียบแท้นี่
อืม ครับครับเอ้า
โอ้โหโอ้สวัสดีครับ
มีผักพายมีบักถั่วพู
อ่า
บักเขือ
กินเลย
หน่อไม้ทอดปลาทูแซ่บๆอืมปลาทู
อืมข้าวอยู่นี่ อืม อืมอันนี้มันจังน้อยกันนะ
อืม จักสิรออะไรเนาะได้แล้วก็กินด้วยอืม
ผู้เข้าเนาะ ช่วยไม่ไหม้บ่ยายนางเข้านี่ก็ได้
เคยใหม่ๆ
โอ้ ได้การเนาะ กินความฮ้อนฟ้อนผมเมาเลยตัวนี้
<laughs> กับข้าว อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้ลืมป่นลืมแจ่วค่ะทุกคนแจ่วถ้วย
อืม อืม
ถ้วยใหม่ทุกมื้อ
อืม อืม
เอาเข้ามาแล้ว อืมแซ่บค่ะทุกคน
อืม อืมตัวปูก็ได้มาเจ้า
แม่น อืม อืมคักเลย ข้าวฮ้อน มักอยู่นะนี่ผักกาดจองน้อยเนี่ยหรือว่าผักพายค่ะ บางที่จะเอิ้นการจองน้อยบางที่จะเอิ้นผักพายบ้านยายนางเอิ้นผักพาย เป็นหยังคือว่าผักพายค่ะทุกคน
สามารถ
ใบเพิ่นคือไม้พายเรือเนี่ย อืม ผักอะไรแซ่บ ยายนางกับบ่าวพันธุ์ให้ย่อจัดให้คือเราค่ะมากินข้าวกับพ่อแม่พี่น้อง ผักกับมันจะแนวแซ่บๆ
อืม อืม มันสีดอกอะไรเนี่ย
เอามานึ่งใส่ปูใส่ปลามาแกงมาอ่อมได้เบิดค่ะผู้คนกินสดก็แซ่บ
นี่หลายอย่างเนาะ
ยุบตำบักหุ่งก็ได้
มา แม่น
เอาไม่
อืมครับ อืมพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ก็หวาน
อืมตำตำวัวจนทอดเป็นโตมานำบ่โอ้โห
แม่น ทอดพร้อมตำพร้อม หอมหวาน หน่อไม้ต้มเป็นนอกเลยแซ่บ อืมครับ เอา จัดเลยบ่เนาะ แซ่บ ยาวๆไปเลยมื้อนี้
โอ้ ลงทะเลขนาดเลย
ยายนางก็บอกคันให้ย่อ กินได้ตลอดค่ะป่นแจ่วบ่เบื่อ
อีสานบ้านเฮาเนาะ หน้านี้ผักหลายครับ
ทอดเนื้อแห้งก็แซ่บ เนื้อแห้งยายนางเฮ็ดไว้เอง โอ้คักบ่เนาะ
โอ้ข้าวฮ้อน
<laughs> บ่เนาะก็ข้าวร้อนบ่เนาะกินยาก ยายนางก็ช่วย อืม
อืมอืม
อืม อืม จับมาแล้วจับ
อืมผัก งามคักผักพายเลยอืม
กินข้าวอิ่มๆตบท้ายด้วยน้ำเย็นๆมีแฮงหลายค่ะทุกคน ค่ะมื้อนี้ยายนางได้ตำปลาทูแบบแห้งๆกับทอดปลาทูกับทอดเนื้อแห้งผักกับผักแกล้มยายนางก็ มีผัก
พายครับ
พาย มีบักเขือมีถั่วพูเด้อค่ะเด้ออันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยัง นี่ค่ะบ้านยายนางเอิ้นถั่วพูค่ะทุกคน
ทุบก็ได้คน
ซุปก็ได้แกงก็ได้ค่ะทุกคนยำก็อร่อยเด้อนี่เด้อถั่วพูนี่ค่ะทุกคน ยำก็แซ่บเด้อบ่าวญ้อค่ะ
อืม
ยำใส่หมูสไลด์ ทำเหมือน หมูมะนาวค่ะทุกคน โอ้จั่งซี้เลย เอามื้อนี้ยายนางกับบ่าวไพไทยน้อยกินบ่ดีกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณล่วงหน้าค่ะที่คอยสนับสนุนและติดตามยายนางกับบ่าวไพไทยญ้อค่ะมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย